จะถูกวิญญาณใหม่สิงทับอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับตัวเรามาจากอีกโลกคู่ขนานหนึ่งได้มารวมกับเรา วิญญาณก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน หมอแปลกมีแผนใช้กล่องเปลี่ยนวิญญาณเพื่อให้ปีเตอร์ไปอยู่ในโลกที่ไม่มีใครรู้จักตัวเขาในอีกโลกคู่ขนานหนึ่ง
นั่นไงล่ะปีเตอร์ ตัวนายในโลกมิตินี้ นายจะต้องใช้กล่องเปลี่ยนวิญญาณไปรวมตัวกับเขา เพื่อนายจะอยู่ในโลกมิติคู่ขนานนี้ แบบไม่มีใครรู้จักตัวนาย แบบนี้มันดีเลยครับหมอ จัดการเปลี่ยนร่างให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า
แต่ทั้งสองคนหารู้ไม่ว่าการเปิดจักรวาลในครั้งนี้โดยกล่องเปลี่ยนวิญญาณมันจะส่งผลร้ายที่เกิดรอยแยกในมิติโลกต่างๆ ส่งตัวร้ายจากโลกอื่นๆของไอ้แมงมุมออกมาอาละวาด ปัญหากำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเขา
รู้สึกยังไงบ้างล่ะปีเตอร์สำหรับร่างใหม่นี้ มันสุดยอดเลย